神様はきっと逃げ出してし
สวัสดีค่ะ yuriukuri นะคะ ครั้งนี้นะคะยูริจะมาทำ How to หวานละมุนฟรุ้งฟริ้งต้อนรับ Valentine Days นั่นเองค่ะ เป็นลุคที่แน่นอนว่าหวานขนาดนี้จะต้องพิชิตใจหนุ่มๆของเราแน่นอนค่ะ เอาล่ะ เราไปหวานออร่ากันให้สุดเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ปิ้ง ขั้นตอนแรกยูริจะใช้ primer เนื้อโกโกรมาทำให้หน้าดูฉ่ำน้ำก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะใช้รองพื้นผสมกับ base ที่มี glitter เพื่อให้หน้าของเราดูมีออร่าเปล่งประกายสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เมื่อผิวของเราดูออร่า dewy แล้ว ให้เรามาปกปิดรอยจุดด่างๆกันต่อด้วยคอนซีลเลอร์เลยนะคะ และเซตผิวด้วยแป้งโปร่งแสงค่ะ ต่อมายูริจะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มีสีที่เข้ากับสีผมของยูรินะคะ หลังจากนั้นเรามาแต่งตาด้วย glitter สีชมพูมุ้งมิ้งแบบนี้ที่จะเป็นเนื้อครีม เนื้อเจล ทาแล้วตาของเราจะยิ่งมีเปล่งประกายและก็ดูสีน่ารักมากขึ้นค่ะ และยูริก็จะใช้อายแชโดว์ที่สีชมพูกลีบกุหลาบที่มีผสม glitter แบบนี้ ทาตรงบริเวณชั้นตาค่ะ จากนั้นให้เราใช้อายแชโดว์สีออกอมม่วง ทาตรงบริเวณขอบตาด้านล่างแบบนี้ เพื่อให้ตาของเราดูมีสีมีมิติมากขึ้น และตบท้ายด้วยอายแชโดว์สีชมพู ทาตรงบริเวณกึ่งกลางของตา และก็ไล่ให้สีดูเกลี่ยเสมอกันนะคะ และเรามาเพิ่มประกายให้กับดวงตากันหน่อยด้วย liner ที่เป็นสีขาวอมชมพูมุกแบบนี้ ทาตรงหัวตาแบบนี้เลย ก็จะทำให้ตาของเราดูปริ้งปิ๊งมากขึ้นไปอีกค่ะ และใช้อายไลเนอร์สีช็อกโกแลตมาทาให้ตาของเราดูกลมโตมากขึ้นค่ะ และครั้งนี้ยูริจะเลือกใช้ขนตาปลอมที่เป็นลักษณะขนมิงแบบนี้ เป็นช่อๆ จะทำให้ตาของเราดูโตและก็เหมือนตุ๊กตามากขึ้นนะคะ เห็นไหมล่ะ ตาดูโตขึ้นมาอีกนะ และเพิ่มความแบ๊วให้กับดวงตากันหน่อยด้วยการปัดมาสคาร่าเก็บรายละเอียด ข้างบนและข้างล่างก็ปัดให้ดูยาวสุดๆไปเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์มาเก็บรายละเอียดกันนิดนึง จะได้สวยๆเนาะ และยูริจะใช้ blush on ที่สีเข้ากับดวงตานั่นก็คือสีชมพูอมม่วง มาปัดที่หน้าแก้มแบบนี้ก็จะดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งขึ้นเลยล่ะค่ะ และเราจะใช้ tint ที่เป็นสีชมพูสดใสทาข้างในขอบปากก่อน จากนั้นยูริจะเลือกใช้ lip crayon ที่มีสีออกชมพูมิลกี้มาแตะแตะแบบนี้ให้ปากของเราดูเป็นชมพูหวานๆน่ากินมากๆเลยเนาะ และตบท้ายให้ปากดูแวววาวด้วย lip gloss glitter ฟาดเข้าไปเลย แค่นี้ปากก็ดูน่าจูบมากๆแล้วว่า และเพิ่มความประกายออร่าแบบสุดๆด้วยไฮไลท์ ปัดที่หน้าแก้มและอย่าลืมที่สันจมูก มุมปากและที่คางนะคะ เห็นไหมออร่าพุ่งกระจาย อะแต่งหน้าเสร็จแล้วแต่จะให้ลุคนี้หวานเข้าไปสุดๆ เราต้องทำผมกันต่อค่ะ มัดให้เป็นสองแกบแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเปียทั้งสองข้างเลย จากนั้นนะคะเราก็จะตลบเปียขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็หากิ๊บมาติดให้แน่นนะคะ และเพิ่มความละมุนมุ้งมิ้ง ด้วยดอกไม้ช่อเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารัก มาติดสอดเข้าไปที่เปียของเราแบบนี้ แค่นี้ก็จะได้ทรงผมที่หวานละมุนสุดๆแล้วล่ะค่ะ อืมหวานละมุนฟรุ้งฟริ้งชวนฝันมากๆเลยเนอะลุคนี้ แต่งออกไปเดทรับรองว่าผู้ชายจะต้องตะลึงตาค้างแน่ๆค่ะ ครั้งนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปแต่งตามกันดู และถ้าชอบและถูกใจลุคนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยูริ และก็แชร์ได้เลยนะจ๊ะ ครั้งนี้ยูริขอตัวลากันไปก่อน และอย่าลืมติดตาม How to ใหม่ๆของยูริได้ โดย Subscribe ช่อง YouTube ของยูริไว้เลย ที่สำคัญอย่าลืมตามไปกดไลค์แฟนเพจและ Instagram ของยูริมาพูดคุยกันด้วยนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ